ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันพี่ต่ายก็ถือโอกาสสวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดก็อาทิตย์นี้จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองก็พี่ต่าย เป็นวันหยุดนั่นแหละ แต่ว่าพี่ต่ายมีปล่อยรถ เอฟ ซี จากอำเภอห้วยลาดอยู่หนึ่งคันนะ เสร็จจากปล่อยรถแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปช่วยพี่สมชายเดินระบบน้ำเอาไว้รดน้ำต้นไม้ไปซื้อตัวปั๊มอ่าแล้วก็ให้พี่สมชายทำฐานทำอะไรไว้ ถึงเวลาเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็รดน้ำอ่ะก็เดี๋ยวเสร็จจากปล่อยรถลูกค้าก่อนอ่าคันนี้ที่ปล่อยเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปดูว่าเป็นของใครไปไปดูกันเชิญครับ ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะทำการปล่อยในวันนี้คันนี้นะครับจะเป็นรถ เอฟ ซี ของลูกค้าพี่ต่ายที่อยู่อำเภอห้วยราชนั่นเองของน้องอำนาจนินสะคูนะครับก็น้องได้เลิกวันออกรถวันอาทิตย์นะพี่ต่ายคุณแม่แจ้งว่าได้วันออกวันพฤหัส ละวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์แต่วันสองวันแรกอ่ะมันไม่ทันวันอาทิตย์จะรบกวนไหมครับน้องเกรงใจพี่ต่ายบอกไม่รบกวนนะครับบ้านกับโชว์รูมอยู่ห่างกันประมาณคืบเดียวเดี๋ยวแว้นมาแป๊บเดียวนะครับก็เขาเรียกว่ารถก็ตั้งหลายแสนเนาะที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามาปล่อยรถให้ลูกค้าไม่ถึงสิบนาทีสิบห้านาทีพาลูกค้าว่าพระถ่ายรูปเออแล้วก็รอส่งลูกค้าไม่เป็นการรบกวนนะครับอันนี้แจ้งเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นรุ่นไหนกันแน่ที่น้องอำนาจเลือกใช้นะวันนี้พี่ต่ายก็ขออนุญาตใช้กล้องมุมเงยแล้วกันเอาเจ้าตัวเจ้าตัวโกโปรท้ายเออ คันนี้ที่น้องอำนาจเลือกใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแคปโฟ หนึ่งจุดเก้า เกรด S สีบรอนซ์เงินคันนี้พิเศษมากๆนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองบางคนบอกว่าโอ้โหว้าวมากๆเจ้าตัวเกรด S มันมีเกียร์อัตโนมัติบ้างมันมีเกียร์อัตโนมัติด้วยเหรอครับพี่ต่ายผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเออรุ่น S นะครับมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกแล้วก็ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทสีบรอนซ์เงินก็เป็น เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างหน้าตาของเจ้าตัวเกรด S นะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยไฟหน้าที่เราเห็นนะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าเป็นเจ้าตัวไฟตาเพชรนั่นเองข้อดีของการใช้ไฟหน้าแบบนี้นะครับอ่ามันจะดีตรงที่ว่าเฮ้ยนอกจากมันมีความสวยความหรูหราแล้วเนี่ยการกระจายของแสงไฟมันยังส่องเป็นบริเวณกว้างทำให้เรามองรอบๆได้ดีมาพร้อมกับเจ้าตัวหลอดไฮโดรเจนนะครับซึ่งเป็นสีเหลืองทำให้เรามองเห็นถนนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองน้องไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับก็มีเบ้าสำหรับรองรับสามารถจัดซื้อจัดหาเพิ่มออปชั่นเข้าไปได้ โอ้ยสำลักน้ำลาย เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีนั่นเองนะครับเจ้าตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่ก็จะอยู่ตรงนี้อันนี้พี่ต่ายไม่ได้เปิดไฟหน้าโชว์นะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเปิดไฟนะครับมันจะสะท้อนกล้องเพราะว่าตอนนี้พี่ต่ายมาถ่ายเนี่ยยังอยู่ประมาณสักตีห้าสี่สิบห้าประมาณนี้มาถึงโชว์รูมตั้งแต่ตีห้ายี่สิบแล้วรีบมาเช็ดรอนั่นเองเพราะว่าเมื่อวานฝนตกกระจังหน้าของเจ้าตัวเกรด S Auto คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเขาเป็นผู้ชายสีเทาจริงๆมาในโทนสีเทานะครับ เวลาที่เรามองเนี่ยเฮ้ยมันจะดูดุดูเข้มมากเลยนะดูดิโอ้โหสุดยอดมากๆไอ้เจ้าตัวเอเกรด S คันนี้ก็บอกว่าสวัสดีตอนเช้าหัวร้านแกมาแต่เช้าดีนะเมื่อวานฉันคิดว่าแกจะไม่มาเช็ดฉันจะรับเพราะว่าฝนตกเออฉันอยู่ในร่มไม่ดีแกเอาฉันมาจอดโชว์ตรงนี้ทำไมเนี่ยฉันเปียกหมดเลยอ่ะมาเช็ดให้อย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับแล้วก็สีที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินคนที่ ชอบสีบรอนซ์เงินนะครับก็จะเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้โอ้โหก็ต้องบอกว่าสวยมากๆแล้วทำไมเจ้าตัวเกรด S Auto คันนี้มันถึงเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีล่ะพี่ต่ายก็โอ้โหคิดดูราคาเพียงแค่นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทมันสามารถเอาไปขับเดิมๆได้นะแบบเจ้าตัวล้อกระทะเดิมๆของมันอ่ะเหมือนเจ้าตัวสปาร์คคันโน้นนะครับเออขับแบบนั้นก็ได้ดูสวยไปอีกแบบนะครับหรือจะเอาแต่งเท่ๆแบบนี้ก็ได้ส่วนแต่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับเขาแต่งแบบไหนกันแน่อ่าระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส โอ้โหระบบช่วยควบคุมการทรงตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้าออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันโอ้โหพี่ต่ายมันเป็นรุ่น S จริงไหมวะเนี่ยทำไมระบบมันเยอะขนาดนี้ก็ต้องบอกว่า Isuzu ของเรานะครับ ไม่ละเลยเรื่องความปลอดภัยจัดให้เต็มเออออโต้ขอเออทำให้ระบบความปลอดภัยกันยัดเข้าไปอีกโอ้โหมันไม่ขายดีได้ยังไงล่ะขนาดนี้ <laughs> ทีนี้เรามาดูกันโดยด้านข้างของเจ้าตัวเกรด S นะครับด้วยความที่ น้องนะเฮ้ยฉันเป็นตัวเตี้ยนะเพราะฉะนั้นบันไดข้างนะฉันไม่เอาหรอกอันนี้ก็ต้องระวังตกนะ <laughs> ถ่ายไปถ่ายมาลืมมองกันไงหลังนะครับเดี๋ยวมันจะงวยอ่าเฮ้ยคือฉันเป็นตัวเตี้ยนะเพราะฉะนั้นบันไดข้างของฉันอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้บอกว่าฉันฉันฉันไม่เอาเออเผื่อฉันเอามาโหลดด้วยโดยด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับที่เราสังเกตเห็นเนี่ยอ่าตัวล้อแม็กจะมีการเปลี่ยนไปเดี๋ยวเขาเปลี่ยนแม็กตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะอ่าเดิมๆล้อของเขาก็จะเป็นล้อกระทะขนาดสิบห้านิ้วเออเป็นยางบิสโตนแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวแม็กแตงเดี๋ยวเราไปดูกันตัว มือจับของเจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับเขาจะเป็นสีเดียวไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถเดี๋ยวเป็นสีดำนะแต่ว่าพี่ต่ายจัดการโครเมียมให้ก็จะบอกว่าดูหรูหรามากๆอันนี้เดี๋ยวจากถ่ายทำเสร็จนะครับก็จะต้องมาเช็ดรอยนิ้วมือออกเออนี่อ่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างเจ้าด้านหน้านะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห เจ้าเรนโซตัวนี้มา อ่าเจ้าเจ้าตัว Z Auto คันนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวแม็กเลนโซนะครับหน้ากว้างเก้าทั้งคู่เลยนี่ ทั้งคู่นะที่พี่ต่ายดูนะนี่ก็จะเป็นกว้างหน้าหน้ากว้างเท่ากันก็คือเก้าเออนี่ครับโดยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน แม็กก็จะเป็นเจ้าตัว Lenso ดี หนึ่ง เอส แอล นะครับเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ โอ้โห ดุมล้อสีแดงนะครับครอบคาลิเปอร์สีแดงน็อตล้อสีแดงแล้วก็เป็นแม็กแท้ Lenso ด้วยโอ้โหถ้าพี่ต่ายมีเงินนะถ้าถูกถูกถูกลอตเตอรี่รอบนี้นะก็จัดคันนี้แหละแล้วก็มาลงแม็กแบบนี้โอ้เรามันขับมันดูสวยด้วยนะเนี่ย มันไม่ได้ดูแต่งจนนั่นไปไงมันดูแต่งแบบเรียบๆสวยๆอ่ะเออแล้วเป็นยาง Lenso ด้วยโดยนะครับไม่ใช่แม็ก Lenso นะครับส่วนยางอ่ะจะเป็นเจ้าตัวของยาง Venom นะเบอร์สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดโหลดไหมพี่ต่ายคันนี้มีการจัดทรงนะครับก็มีการกดหน้าลงมาหนึ่งนิ้วด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากดเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นลายยางเขานะ นี่โอ้โหสวยมากๆเป็นรถในฝัน ยื่นไหมพี่ต่ายด้วยความที่ไซส์ล้อมันใหญ่กว่าเดิมนะมันก็จะนิดนึงนิดนึงแต่ว่าสวยมากๆโอ้โหเป็นรถในฝันของพี่ต่ายเลยนะครับเจ้าคันนี้ส่วนนะครับสติกเกอร์เจ้าตัว cab four เขาก็จะเป็นสติกเกอร์นั่นเองก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นสติกเกอร์ <laughs> ครับแต่เราสามารถเอาโครเมียมหรือว่าเจ้าตัวหนังสือสีแดงมาติดได้นะไฟเลี้ยวของน้องเขาก็จะอยู่ตรงนี้ด้านข้างเห็นได้ชัดเจนนั่นเองกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถโอ้โห หรูหรามากๆอันนั้นเจ้าสปาร์กนะถ้าแกเอากระจกแกไปทำสีแกก็จะสวยแบบนี้แหละเออแกก็ดูดูพี่เขาไว้นะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยสามารถพับได้เลยนะครับแต่เขาปรับด้วยไฟฟ้านะโหสุดยอดมากๆตัวที่ปัดน้ำฝนเราสามารถยกขึ้นได้แบบนี้เลยเสาอากาศนะครับก็สวยงามหรูหรามากๆแล้วก็ฉากหลังเป็นโลโก้ของ Isuzu โอ้โหสุดยอดเองมันไม่เกี่ยวกับรถ <laughs> ไอตัวนั้นไม่ได้มากับรถ <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันล้อหลังนะครับโอ้โหแม็กเก้าเหมือนกันนะครับเก้านิ้วเหมือนกันหน้าเก้านิ้วหลังเก้านิ้วเหมือนกัน ก็ด้านหลังก็จะเป็นเจ้าตัว Lenso เหมือนกันนะครับ Lenso ดี หนึ่ง เอส แอล นะก็มาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Venom นะครับสองห้าห้าห้าสิบพูดง่ายๆคือไอ้เจ้าคันนี้มันสามารถสลับยางได้สี่เส้นนะครับสลับหน้าหน้าไปหลังหลังไปหน้าเพราะว่าไซส์เขาเป็นไซส์เดียวกันแม็กก็เป็นขนาดเดียวกันหมดนั่นเองโอ้โหคันนี้นะครับมีการจัดทรงด้านหลังใส่กล่องโหลดลงมาสองนิ้วเอออันนี้ไม่ได้มีการตัดลงตัดแหนบดัดนงไอไม่ได้มีการดัดแหนบไม่ได้มีการ ตัดสปงสปริงนะอืมใช้ strut แล้วก็ใช้กล่องโหลดเอาเพราะฉะนั้นอ่าถ้าจะไปยกสูงขึ้นก็ได้ก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ไม่ล้นนะครับไม่ล้นนิดๆครับนิดๆกำลังสวยเลยไม่ล้นเลยเลยปะโอ้โหสุดยอดมากๆด้านท้ายของเจ้าตัวเกรด S นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบไฮโดรเจนเลยมือจับเปิดท้ายเนี่ยของเขาจะเป็นสี ดำแต่ว่าพี่ต่ายจัดโครเมียมให้ก็ต้องบอกว่าสวยหรูหรามากๆเจ้ากันชนท้ายไม่มีบอกเลยว่าโชว์เปลือยโชว์หล่อแบบนี้เลยทีเดียวโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับพลาดไม่ได้สำหรับใครที่อยากได้เกียร์อัตโนมัติราคาไม่แพงต้องเป็นเจ้าตัวเกรด S คันนี้เท่านั้นอ่าให้ดูนะครับ เต็มๆหนึ่งรอบก่อนที่จะพาไปดูข้างในกันก็ขอแสดงความยินดีกับคุณน้องอำนาจดินสาคูนะครับที่มารับรถในวันนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆเออเดี๋ยวพี่ต่ายรีวิวเสร็จแล้วจะส่งให้ดูนะแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงเฮ้ยกว่ามันจะถ่ายไปในในโทรศัพท์ได้กว่ามันจะตัดต่อมันจะโหลดหลายขั้นตอนเหลือเกินเพราะฉะนั้นอย่าบ่นเออทำไป <laughs> อ่ะทีนี้เราไปดูภายในกันไปไปไป ก่อนจะไปดูภายในให้ดูบรรยากาศรอบๆโชว์รูมนะครับตอนเช้าในวันหยุดงานโอ้โหบรรยากาศดีมากๆแดดยังไม่ออกไฟโชว์รูมก็เปิดโชว์ด้วยนะครับเปิดเอาแสงถ่ายรูปเอาเฮ้ยฝั่งนี้ไม่เปิดวะ <laughs> ไอหัวล้านเนี่ย <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นภายในของเจ้าตัวสี่ประตูเกรด S เกียร์อัตโนมัตินะซึ่งพี่ต่ายเคยถ่ายให้ดูไปแล้วแต่เดี๋ยวให้ดูนะครับเราทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่บุนุ่มด้วยผ้ามาให้อันนี้ก็อาจจะไอ้นั่นนิดนึงนะมืดนิดนึงนะครับมันตะคุ่มตะคุ่มหัวร้านเปิดไฟสิเปิดไฟเออนี่แกนี่ก็ฉลาดอีกแล้วเวลาถ่ายเบาะของเจ้าตัวเกรด S เป็นเบาะผ้านะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้พี่ต่ายทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะนี่ แล้วก็นะครับอ่าด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีการบุนุ่มด้วยผ้าพี่ต่ายทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับนี่อันนี้ก็เป็นเบาะนั่งของเขาเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมทั้งชุดเลยโอ้โหหรูหราน่าขับมากๆนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณคอนโซลหน้าอันนี้ขออนุญาตนะครับแสงอาจจะไม่พอนิดนึง นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้หรูหรามากๆกุญแจของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะเป็นกุญแจ เขาเรียกว่าเป็นกุญแจธรรมดานี่แหละเอาพูดตรงๆเลยแล้วก็เขาแต่ว่ามันพิเศษตรงที่มันมี อ่าพวก central lock แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าเออเป็น central lock มานั่นแหละคือเราใส่แค่รีโมทอย่างเดียวระบบความบันเทิงนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอไม่ใช่หน้าจอสิเป็นเครื่องเล่นสองดินนะครับนี่ ซี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth ยู เอส บี รองรับได้หมดเลยแล้วก็ แอร์นะครับก็จะมีสามฟังก์ชันให้ใช้งานนี่มีสามปุ่มนั่นแหละพูดง่ายๆเออออกแบบให้มีความเรียบง่ายแล้วก็หรูหราใช้งานได้ง่ายมากๆเกียร์นะครับในตัวเกรด S จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับสบายมากๆพี่ต่ายลองดูละกดนี่มาอย่างไวเลยนะตัว S เนี่ยเออ ดีไม่ดีเจ้า V-Cross แกหนีฉันไม่รอดหรอก <laughs> แกหนักออปชั่นแต่ฉันฟังก์ชันไม่ค่อยมีแต่ฉันไปได้เร็ว <laughs> มันคงจะบอกประมาณเนี้ยครับนี่พวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูเจ้าตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้าตัวเกรด S ก็อย่างที่เราทราบกันดี ถ้าเป็น สี่ ประตูนะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดา เขามาพร้อมกับเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ใน generation ที่ สอง แล้วมีการพัฒนานะครับ ปรับปรุงต่างๆ ให้มีความเฮ้ย ทนทานแข็งแรงประหยัดน้ำมันนะครับ ตามแบบฉบับของ Isuzu ที่เป็นผู้นำในในเรื่องเครื่องยนต์ดีเซล เออ ก็ต้องบอกว่าณชั่วโมงนี้แหละ ต้องยกให้เขาเลยนะครับ Isuzu เออ แล้วก็เป็น Isuzu คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองด้วยนี่ <laughs> มีมีชมตัวเองด้วย อ่ะ โอเค ก็นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะมาพร้อมกับแรงม้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อย่าลืมนะครับ เอารถเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการด้วยนะ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโล อ่ะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยว พี่ต่ายต้องไปซื้อพวงมาลัยให้กับลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้พี่ต่ายมาเตรียมรถไปก่อน ตอนนี้ก็หกโมงพอดีไปซื้อพวงมาลัยกลับมาก็น่าจะหกโมงครึ่งไหม ก็นัดลูกค้าไว้สองโมงครึ่งนั่นเอง ก็น่าจะทันน่าจะทันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างก่อนลูกค้ามาพี่ต่ายก็จะตัดวิดีโอ แล้วก็หรือไม่ก็ลูกค้ายังไม่มาก็จะนั่งเขียนงานรอนั่นเอง อ่ะ โอเค ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆจริงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ